ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้ม กกอก เมือเฮือนบ่ได้พี่น้อง <laughs> เขาปิดถนน โอ้ย ตายแล้วนะ เขาปิดถนนนะคะ ตอนนี้นะคะ ไปส่งฟางข้าวมา พี่เจ้าคุณ <laughs> เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ จราจรเขามาถามว่าเฮาสิไปทางใด เลี้ยวขวาเมือทางนี้ได้บ่ครับ ถามจราจรแหน่
ไปทางนี้ได้บ่ครับ ไปทางนี้
บ่ <laughs> อีก 2 ชั่วโมง
ไปขึ้นภูพุ้นครับ ขึ้นภูพุ้นครับ
ไปทางภู
ครับ
เข้าซอยแล้วเข้าบ่ได้
ตายแล้ว ทางเมือบ้านก็มีเส้นเดียวนี่ล่ะพี่น้อง
แล้วมันผู้ซอยผู้ติดสะพานผมก็ยังบ่มั่นใจว่ารถมันรับรถหนักได้บ่
เข้าบ่ได้แล้ว
กลับรถไปถ่ายอยู่อำเภอเนาะ หาเสียเวลานะ
ข้อยก็สิได้จอดย่างงานแล้วพี่น้องเอ้ย สภาพ
ไม่ จะกลับไป
อาบน้ำก่อนเหรอ <laughs> มันกลับไม่ได้ไง
จอดที่นี่แล้ว ไล่แล้ว
เออ เพิ่นว่าจังได๋
ไปกลับรถอยู่อำเภอ
ไปจอดรถอยู่อำเภอ โอ้ยเนาะ
รอก่อน 2 ชั่วโมง
เพิ่นเฮิกกลับ ตอนนี้กำลังแห่เลยนะคะ
เขาแห่อะไรเหรอแม่
กลับไปทางนี้ ทางขวา
ขึ้นภูครับ
เออ ตามไปเลย เออ นั่นดี นั่นดี เออ มันสิถ่าฮอดชั่วโมง 2 ชั่วโมงตายพอดี <laughs> คนนะพี่น้องเอ้ย
เขาแห่อะไรแม่
เขาแห่อะไรล่ะ ค่อยไหลไปเด้อเพิ่นว่า ม่วนคักค่ะ ม่วนคัก สามซ่าแน่ว่าซั่น โอ้
แม่ดู มีแต่คนเต้น
โอ้ย เสียงลำโพงก็บลึกแท้ ม่วนม่วน เมืออาบน้ำอาบท่ ก่อนจะสิมาใหม่ เอาไหลไปนะ
ถ้า2 ชั่วโมงเพิ่นว่า
<laughs> ถ้า2 ชั่วโมงสิท่าบ่
ถ้า2 ชั่วโมงก็จอดกินเบียร์มื้อพุ่นแหล้วเมื่อ
<laughs> เมื่อคันกินเบียร์แล้วก็ขับบ่ได้แล้วเนาะ เมือซะก่อนแล้ว จังมาใหม่ อาบน้ำแต่งตัวดีๆ เนี่ย อันนี้ โอ้ย เหม็นเหงื่อ โอ้ย มาตามดากรถแห่พี่น้องเอ้ย เสียงลำโพงพู้นน่ะ
เออ เออ หัวใจมันเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับ
หัวใจมันเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับ โอ้ย
แม่
ฮะ
นั่นใคร
ไหลไปไหลไปเพิ่นว่า โพน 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 <laughs> ม่วนคัก โอ้ย คันบ่ข่อยบ่เมื่อยนะ ข่อยลงไปเต้นแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นโรงฟาง 500 ก้อนนะคะ โอ้ ขาลอยหมดแล้วค่ะ ต้องเมืออาบน้ำเอาแฮงก่อน เออ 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 เราก็จะติดอยู่ตรงนี้ประมาณ เขาจะแยกเข้าไปตรงอะไรนะ พญาเต่าใช่ไหม เขาจะเลี้ยวขวาเข้าตรงนั้นนะคะ เราตรงไปเนาะ ค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละมั้ง ค่ะ เมือบ่ได้ เมือบ่ได้ ไปบ่ถึง กลับตัวก็ไม่ได้ จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
ถ้าเรากันเสียงล่ะ
กันไม่ได้นี่นะ เออ กลับก็บ่ได้นะคะ ตอนนี้ ไปต่อก็บ่ได้ ไปกลับหลังก็บ่ได้จ้ะ เอ็ด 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 เออ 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 มาม่วนค่ะ
แม่นะเขาเรียก
นี่เป็นงาน อันนั้นอะไร รอดอ
รอดอ
รอดอจ้า นี่เป็นงานนะคะ ไหลเรือไฟนะคะ ประเพณีออกพรรษาเนาะ ค่ะ ทางเต่างอยเขาจะจัดก่อน ตัวจังหวัดสกลนครนะคะ ตัวจังหวัดสกลนครกับหลายๆ จังหวัดเนาะ เขาจะจัดก่อนไหลเรือไฟนี่ก็คือก็จะมีไหลเรือไฟแล้วก็มีแข่งเรือด้วยนะคะ โอ้ย ไปได้เทื่อละก้าว
แม่
หืม
วันนี้มีอะไรบ้าง
วันนี้มีคอนเสิร์ตเบียร์ เบียร์อะไรวะ ชื่อเบียร์อะไรวะ
คาราบาว
ไม่ใช่อ้วนไปแล้วนะ
เบียร์คาราบาวเหรอ
เบียร์อะไรวะ พร เพียพรพรหมออะไรนี่ล่ะจำไม่ได้แล้ว พงพรอะไรวะ เบียร์พงพงนี่แหละ โอ้
แล้ววันสุดท้ายเหรอแม่
ฮะ
วันสุดท้ายอ่ะ
<laughs> แม่นไปอะนะ <laughs> แม่นไปอะนะ <laughs> ม่วนคักม่วนคัก <laughs> ฮู้ฮู้เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเมื่ออาบน้ำก่อนก่อนมาแน่นอน <laughs> ลูกข่อยสิเต้นแล้วจ้า
ไปลงไปเต้นท่าบ่
<laughs> ตึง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  <laughs> ทำใจต้องทำใจเลยค่ะ ถ้ามีเทศกาลนะคะ ที่เตางอยนะคะ ถนนโดนปิดเลยทุกครั้งนะคะ ทุกเทศกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญหรือว่างานออกพรรษางานเข้าพรรษานะคะ <laughs> ถ่ายเอาถ่ายเอา <laughs> ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย เริ่มไหลแล้วเริ่มไหลแล้วนะคะ นี่ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ คนจ่วยอะคนจ่วย <laughs> คนจ่วยนะจ๊ะคนจ่วย <laughs> เพิ่นมาจากบอกสู้ข่อยอยู่นี่ นะ นี่มีใครบ้าง เออ ไหลไปเรื่อยๆจะไหลไปเรื่อยๆ
แม่เขาแห่อะไร
เขาแห่อะไรอ่ะ ออกพรรษา เหรอ
อันนั้นควายแม่ ควายปั้น
โคขุนไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยสิได้ไปแล้วสิได้ไปแล้ว โอ้เขาเล่นขวาแล้วเฮาสิได้ไปแล้ว เออเออเออ เออเออ
เอ๊ะได้ไปแล้ว
เออ ข่อยได้เมื่อแล้ว <laughs> โอ้ยเสียงลำโพงแน่นขนาด น่าจะแน่นขนาดแน่นขนาด นี่ไง บุญมหาชาติ ตึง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 
ชื่อควายเหรอ แม่ชื่อควาย
ฮะ ไปเลยไปเลยมาสั่นไปเลยไปเลย โอ้ย เอารถใหญ่มาพี่น้อง กะสิจอดกับบ่มีหม่องจอด เบิ่งเด้เหยียบคนเด้อเฮ้ย <laughs>
แม่เขาอันนั้นควายอะไร
เดี๋ยวจะพ่วงมาเนาะ
โอ้ยคันเอาพ่วงมาบ่ได้มาหรอก เขาบ่ปล่อยให้มาดอก อันนี้เอาแต่แม่มันมา
แม่ ซันตาคลอส
เออ ควักออกแน่ย่างกลางทางอยู่ <laughs> เออ ไปไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยเมื่อแล้วเมื่อแล้ว <laughs> ตีมือสอง <laughs> มวนขนาด น้องหรือว่าเอาบุญตึงตึง
ตัว
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว <laughs> เออกลับบ้านได้แล้วจ้า บัดทีเนี้ย
เป็นติดเนาะ
ติดเป็นติดขาเข้าไม่ได้นะแต่ขาออกได้อยู่
ได้มาเนาะ
เออ
ม่วนเกือบเราก็
มวนค่ะมวน เดี๋ยวเราต้องกลับไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะคะ เออ อ่ะ ค่ะ
ยังสาบูไปเลย
<laughs> โอ้ย ไปลงฟางมานะคะวันนี้
เกินเสี่ยวพ่วงมายังบ่ได้ไปอยู่ละ
ขันเอาพ่วงมาไม่ได้มือ
ทุ่มหนึงก็ยังบ่ได้เมื่ออยู่เกิดอยู่
<laughs> ดีนะเอาแค่แม่มันมา
ถ้าปีนั้นเส้นนี้เนาะสงกรานต์ก็เต็มหมดตอนนี้
เออ สงกรานต์งานบุญ เข้าพรรษา ปีใหม่ ถนนเส้นนี้ไปไม่ได้ค่ะ ปิดหมดเลยนะคะถ้าไปทางเลี่ยง ถ้าสมมุติรถใหญ่อย่างนี้ไปไม่ได้นะคะ ถ้าทางเลี่ยงนะกระบะรถปิกอัพอะไรอย่างนี้ได้อยู่
โล่งเลยเนาะ
โอ้ย เมือเฮือนได้แล้ว โอ้โห จ้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ออกมาได้ดี